สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอรูปหล่อรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อขืนนะครับวัดแหลมยาง อำเภอท่าแซะนะครับจังหวัดชุมพร นี่ก็เป็นรูปเหมือนที่มีเอกลักษณ์นะครับโดยการ ทำให้มีจีวรมีเอกลักษณ์ดีนะครับด้านหน้านะครับแบบนี้นะครับ นี่ด้านหลังนะครับลายจีวรเป็นเอกลักษณ์ดีนะครับ แบบนี้นะครับผม นี่เป็นการหล่อตันนะครับไม่ได้บรรจุกริ่งนะครับ นี่คราวนี้เรามาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่นะครับใบหน้าของหลวงพ่อขืนนะครับผม นี่มีเม็ดตาให้เห็นด้วยนะครับ นี่ จมูกปากนะครับคมชัดนะครับ นี่จีวรนะครับคมชัดลึกนะครับเป็นสัน นี่ก็มี ระหว่างมือของหลวงพ่อเขียนก็จับชายจีวรนะครับ นี่เป็น มีเอกลักษณ์นะครับจีวรนี้ไม่ค่อยเหมือนใครนะครับ นี่จีวรคมชัดลึกมากนะครับ ตัวอักษรด้านหน้านะครับเขียนว่าหลวงพ่อขืนนะครับผม นี่นะครับตัวอักษรด้านหน้านะครับ นี่มาดูด้านหลังนะครับ นี่มีจุดไรผมไม่เห็นนะครับ นี่จีวรด้านหลังก็เป็นเอกลักษณ์เช่นกันนะครับ นี่แปลกตาดีนะครับลายเส้นจีวรนะครับ คมชัดลึกนะครับเป็นร่องจีวรนะครับ นี่ตัวอักษรนะครับ เขียนว่า วัดแหลมยางนะครับผม นี่ ในส่วนของด้านหลังนะครับ มองจากด้านข้างนะครับผม นี่มองจากด้านข้างนะครับมีร่องรอย นี่จีวรคมชัดลึกมากเลยนะครับ มีร่องรอยการประกอบให้เห็นอยู่เล็กน้อยนะครับ นี่ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ด้านข้างอีกฝั่งนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับร่องรอยการประกบมีอยู่นิดนึงนะครับ นี่ ด้านข้างนะครับคราวนี้มาดูด้านล่างนะครับผม ด้านล่างก็มีรอยแต่งตะไบนะครับเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยนะครับ นี่ นี่หลวงพ่อขืนนะครับท่านก็เป็นเกจิอาจารย์ของ อำเภอท่าแซะอีกรูปหนึ่งนะครับเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อพันวัดแหลมยางนะครับ นี่ตัวท่านเองก็ได้รับความนับถือจากชาวบ้านเป็นอย่างมากเลยนะครับ นี่รูปหล่อของท่านก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องแคล้วคลาดนะครับ เมตตานะครับผม นี่ก็เป็นเกจิที่น่าบูชาน่าสะสมอีกหนึ่งรูปของจังหวัดชุมพรนะครับ เรื่องราคาเล่นหายังไม่แรงนะครับยังอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ น่าบูชาน่าสะสมมากนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้กับทุกรุ่นนะครับ อย่าลืมนะครับช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องแม่ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ ไว้พบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ